สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านเลยนะคะ เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยเรานะคะได้ทำความรู้จักเกี่ยวกับเครื่องมือต่างๆ ที่แถบบาร์ด้านบนกันไปแล้วใช่ไหมคะ และในคลิปนี้ค่ะเราจะมาดูฟังก์ชันต่างๆของแถบบาร์ด้านล่างหรือว่า Toolbox กันค่ะ อ่ะโอเค ถ้าเกิดทุกคนนะคะเปิดเจ้าตัวโปรแกรม เอ็ม ที ไฟว์ ขึ้นมาแล้วเนี่ยข้างล่างนะคะก็จะเป็นในส่วนของ Toolbox ค่ะ จะเป็นช่องที่เรานะคะจะเอาไว้ดูพวกข้อมูลบัญชีนะคะ อย่างพวกจำนวนเงินประวัติการเทรดข่าวสารต่างๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะลองมาเปิดออเดอร์เพื่อดูการใช้งานจริงกันเลยดีกว่าอ่ะเดี๋ยวเรานะคะจะเปิดออเดอร์ buy นะคะสัก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอตก่อนแล้วกันนะคะ อ่ะเมื่อเราเปิดออเดอร์ขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะเห็นยอด balance นะคะ equity margin free margin นะคะ margin level แล้วก็ยอด profit อยู่ที่ toolbox กันใช่ไหมคะ ซึ่งแต่ละอันนะคะหมายถึงอะไรอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่ balance กันก่อน ยอด balance ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือจำนวนเงินที่เรามีอยู่ในบัญชีนั่นเองค่ะ ส่วนถัดมานะคะจะเป็น equity equity นะคะก็จะเห็นเป็นตัวเลขวิ่งๆแบบนี้นะคะ มันก็คือจำนวนเงินที่รวมกับกำไรหรือว่าขาดทุนค่ะของเราจากออเดอร์ที่เรานะคะได้เปิดเอาไว้นั่นเอง อ่าถัดมาอีกนะคะก็จะเป็นในส่วนของ margin ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นออยอดของหลักประกันนะคะที่เราเนี่ยได้ใช้ในการเปิดออเดอร์ไปค่ะ ซึ่งยอด margin ตรงนี้นะคะ ทางโบรกเกอร์เขาก็จะกำหนดมาให้ค่ะ ยอด margin จะมากหรือว่าจะน้อยนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนหลอตนะคะที่เราเปิดในแต่ละออเดอร์ ราคากราฟตอนที่เราเปิดออเดอร์ รวมถึงคู่เงินที่เราเทรดแล้วก็ leverage ที่เราใช้ในการซื้อขายอีกด้วยค่ะ ถัดมาอาจจะเป็น free margin free margin คืออะไรนะคะ free margin เนี่ยก็คือยอดคงเหลือของ margin ค่ะว่าตอนนี้นะคะเราสามารถใช้ margin ได้อีกเท่าไหร่นะคะ หรือว่าถ้าอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะคะก็คือ ถ้าเรานะคะมี free margin ไม่พอนะคะ เราก็จะไม่สามารถเปิดออเดอร์เพิ่มได้นั่นเองนะคะ ซึ่งวิธีแก้ free margin ไม่พอนะคะ เราเนี่ยสามารถทำได้ สาม วิธีด้วยกันค่ะ คือ หนึ่ง ต้องปิดออเดอร์ที่เราเนี่ยเปิดไว้ก่อน สอง ก็คือเติมเงินเข้าพอร์ตเพิ่มนั่นเองนะคะ แล้วก็ สาม คือปรับการใช้ leverage ให้สูงขึ้นค่ะอ่ะถัดมานะคะก็จะเป็น margin level ก็จะเป็นระดับความปลอดภัยของเงินทุนค่ะ ถ้าตัวเลขตรงนี้น้อยนะคะ ก็จะหมายถึงว่าพอร์ตของเราเนี่ยเริ่มที่จะไม่ปลอดภัยแล้ว หรือว่าพอร์ตเริ่มที่จะเสี่ยงที่จะแบบโดนล้างแล้วนะคะ ซึ่งมันก็จะเชื่อมมาถึง margin call นะคะ แล้วก็ stop out นั่นเองค่ะ โดย margin call เนี่ยมันก็คือการเตือนจากโบรกเกอร์นะคะ เมื่อ margin level ของเราเนี่ยลงมาถึงเปอร์เซ็นต์ที่ทางโบรกเกอร์เขาได้กำหนดเอาไว้แล้วนะคะ แถบทั้งหมดตรงนี้ก็จะกลายเป็นสีแดงเลยค่ะ เขาก็จะเตือนแล้วว่าหลักประกันของเราเนี่ยน้อยแล้วนะให้เติมเงินเข้าไปไม่งั้นเนี่ยน่าจะโดนล้างพอร์ตแน่ๆนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเรา ไม่ได้ฝากเพิ่มนะคะ แล้วติดลบจน margin หมดนะคะ ก็จะเกิดการ stop out ค่ะ ก็การ stop out เนี่ยก็คือโบรกเกอร์นะคะ จะทำการบังคับปิดออเดอร์ของเราไปนั่นเอง อ่ะส่วนยอดกำไรขาดทุนแต่ละไม้นะคะ ก็จะโชว์อยู่ตรงส่วน profit ตรงนี้ค่ะอ่ะ เราก็จะเห็นเลยนะคะว่าแต่ละไม้ของเราเนี่ยบวกหรือว่าลบไปเท่าไหร่แล้ว ต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของ history ค่ะ จะเป็นช่องที่บอกประวัติการเทรดการซื้อขายของเราทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็จะบวกจำนวนของ deposit นะคะ หรือว่าเงินที่เราฝากไปทั้งหมดรวมถึง withdraw เงินที่เราถอนออกไปทั้งหมดด้วยนั่นเองนะคะ ส่วนกรณีถ้าเกิดสมมติว่าเราได้รับโบนัสนะคะที่ทางโบรกเกอร์เขาให้มาเนี่ย ก็จะโชว์เป็นยอดเครดิตตรงนี้ค่ะ และใน เอ็ม ที ไฟว์ นะคะ ก็ยังมี News หรือว่าข่าวสารต่างๆให้เทรดเดอร์ได้อ่านกันด้วยนะคะ เพื่อใช้ในการวิเคราะห์การเข้าทำกำไรได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งใน เอ็ม ที โฟร์ จะไม่มีในส่วนตรงนี้นั่นเองนะคะอ่ะในส่วนของ Toolbox นะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ที่เทรดเดอร์เนี่ยต้องรู้กันไว้นะคะ เพราะว่าในคอร์สต่อไปของเราเนี่ยจะมาเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับการออกออเดอร์ มารู้จักการ buy การ sell ในกราฟจริงกันค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง TradeRider ค่ะ